สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงและสวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับและสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมครับทุกท่านที่ไปทำงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาอัดคลิปอาจสิคำจังน้อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดได้ด้วยครับพี่น้องสิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้คือเรื่องดีใจอย่างมีความสุข และดีใจทั้งน้ำตาป้าดเปิดหัวมาแต่ฟังแน่นอนครับพี่น้องเนาะสิ่งที่ผมจะพูดเริ่มแรกเลยคือ ดีใจและมีความสุขครับพี่น้องทำไมถึงบอกว่ามีความสุขพี่น้องย้อนกลับไปครับเรื่องหลาน้อยอุ๋งอิ๋งขอแสดงความยินดีที่หลาน้อย ได้รับโฉนด ภาพนี้ครับพี่น้องสิ่งที่ผมมาพูดอาจจะช้าหน่อยแต่ผมขอพูดตรงนี้ว่านี่คือสิ่งที่ควรนำเสนอเรื่องหลาน้อย หลาน้อยครับพี่น้องไปรับโฉนด ที่ดินครับพี่น้องที่หลาน้อยทำตามนโยบายของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน เป็นยังคือวางสารพี่น้องย้อนกลับไปอีกครับพี่น้องหลาน้อยเข้ามาสู่วงการ ด้วยการเดินมาออดิชั่น หรือนัดพบของบอสโจให้มาออดิชั่นหลังเวทีครับพี่น้องหลายๆท่านได้ดูและติดตามหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมา แล้วก็เห็นทุกอย่างกับหลาน้อยว่าเด็กน้อยคนนี้น่าสนับสนุนน่า ส่งกำลังใจเชียร์ไปอีกนาน สิ่งที่เฮาเห็นหลังจากที่หลาน้อยไปออดิชั่นเสร็จแล้วบอสโจมาที่บ้านมาเห็นสภาพทุกอย่างหลาน้อยนอนจังไดกินอย่างไดอยู่จังได นโยบายสิ่งที่หลายๆท่านมองเห็นคือต้องการให้หลาน้อยมีบ้านมีรถ แม่นว่าครับพี่น้องมีที่ดินเป็นของตัวเองอยากให้หลาน้อยมีความสุขพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านก็เลยมอบสิ่งนั้นก็คือมอบมาลัยน้ำใจหลายๆอย่างเพื่อให้หลามีบ้านมีรถ สิ่งที่หลาทำคือสนองนโยบายทุกอย่างหลาน้อยได้รับมาลัยทุกบาททุกสตางค์มาทำตามที่ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ต้องการ ซีซั่นแรกครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหลาน้อยสีสางบ้านครับพี่น้องหลายท่านพร้อมกันถ้า เอฟ ซี หลายท่านเป็นยุคแรกๆของหลาน้อยจะหูดีว่าบ้านฮักทุกหลังพร้อมที่จะโอนมาลัยคนละยี่สิบ รวมคนในบ้านฮักแล้วจะได้ประมาณกี่ล้านทุกคนวางแผนคือทุกคนต้องการให้หลาน้อยได้เงื่อน แล้วก็มอบมาลัยในวันปิดวงเบ็ดเสร็จวันนั้นช่วงนั้นรวมกับมาลัยของบอสโจประมาณสามล้านกว่า เศษครับพี่น้อง สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลาน้อยการมาทำบ้านเสร็จเรียบร้อย หลายๆท่านครับพี่น้องก็มองว่าหลาน้อยมาอยู่ตรงนี้อยากให้หลาน้อยมีบ้านมีรถอ่าทุกคนก็พร้อมที่จะสนับสนุน ดูคลิปของช่องพ่อแม่น้องหญิงเพื่อได้ เงินจากการโฆษณาช่องพ่ออีก เพื่อเอาตรงนั้นมาผ่อนหลาน้อยเป็นคนดาว แล้วก็ให้เงิน YouTube ของพ่อเอกไปผ่อน หลายๆท่านเข้าไปติดตามช่องพ่อเอกไม่หน่อยก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณานะครับพี่น้อง ต่อให้เราไม่โอนมาลัยเราก็ดูถือว่าโอนมาลัยเหมือนกันครับพี่น้องให้กำลังใจครับ สิ่งต่อมาคือสิ่งที่หลาน้อยได้รับมาลัยจากทุกท่าน หลาน้อยไม่เคยไปทำอย่างอื่น ไม่เคยทำสิ่งที่ไร้สาระทำแต่สิ่งที่ทุกคนต้องการให้หลาน้อยได้สิ่งนั้น หลาน้อยก็ซื้อที่ดิน เพื่อให้เกิดความสบายใจ เพราะทุกอย่างในอนาคตทุกคนรู้อยู่แล้วว่า อนาคตก็คืออนาคตยังไม่เกิดขึ้น ไม่มีอะไรแน่นอน แต่ทุกอย่างก็พยายามทำให้เกิดเรื่องสบายใจ เพราะหลาน้อยสร้างบ้านอยู่ตรงนั้นก็อยากให้เป็นดินหลาน้อยบ้านหลาน้อยเป็นทางการครับพี่น้อง หลังจากวันนั้นถึงวันนี้การแบ่งเขตทุกอย่างเรียบร้อยก็ไปรับโฉนดก็ขอแสดงความดีใจให้แก่หลาน้อย ขอให้หลาน้อย รุ่งรุ่งปังปังรวยรวยตลอดไปไม่มีที่ตกครับสูงอย่างเดียวครับ ผมเชื่อเลยว่า เอ ฟ ซี ทุกท่านที่ได้เห็นเหตุการณ์นี้ก็พร้อมที่จะยินดี และมีความสุขพร้อมที่จะสนับสนุนหลาน้อยแบบนี้ตลอดไป รวมถึงช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดพร้อมที่จะนำเสนอข้อมูลดีๆ ของหลาน้อยให้ทุกคนทั่วโลกทั่วไทย ทั่วโลกได้รู้ว่าเฮ้ยนี่คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คนทั่วไทยได้รู้จักว่านี่คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็พร้อมที่จะนำเสนอข้อมูลแบบนี้ สิ่งดีๆแบบนี้ให้แก่หลาน้อยคนทั่วประเทศทั่วโลกได้รู้จักหลาน้อย แบบนี้ตลอดไปครับพี่น้อง สิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้ไปคือ มีความสุขทั้งน้ำตาคืออะไรครับพี่น้อง หลายๆท่านได้ติดตามที่บอสโจไปเป็นกรรมการหรือเป็นโค้ชก็ได้เรียกได้หมดครับพี่น้อง ของทีมสีแดง ทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง มีการออดิชั่นเกิดขึ้นหลายๆคนทุกคนก็นั่งดูมีความสุข สิ่งที่เราเห็นมากกว่านั้นคือความประทับใจดีใจของอากับหลานได้เจอกัน นี่ครับผมถึงบอกว่ามีความสุขทั้งน้ำตา เชื่อไหมครับว่าหลานกับอาไม่ได้เจอกันนานมาก พอเจออากับสิไหหลานกับสิไหพ่อมันกันไปน้ำกันเอาลองเอาลองคือขึ้นหอดครับพี่น้อง นี่คือความสุขของสายเลือดที่ได้พบเจอกัน รออาคนนี้มานานแล้วอยากเจอหลานหลานก็อยากมาอยู่เป็นหมอลำนะครับพี่น้องก็เลยเดินทางมาออดิชั่น สิ่งที่ผมเห็นตั้งแต่พบเจอแม้กระทั่งมาขึ้นไปออดิชั่นครับพี่น้อง บอสกับสิไห้พ่อบอสหลานกับสิไห้พ่อหลาน ผมก็ลุ้นเด้อห้องให้ได้เด้ออย่าให้ใส่กันเด้อนี่เขาเรียกว่าสายเลือดครับพี่น้อง หลายท่านบอกฮู้ว่านี่คือหลานบอสโจนี่คือลูกของพี่ชายบอสโจ แม้กระทั่งหลายๆท่านก็อาจไม่รู้เพิ่งมารู้วันปิดวงว่า แขกหลอดนั่นคือพี่ชายบอสโจครับพี่น้อง เชื่อบ่ครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง จากวันนั้นถึงวันนี้หลานก็บอกอยู่ว่าหลานก็แยกกัน เป็นเรื่องของครอบครัวผมก็ไม่อยากลงรายละเอียดแต่ขอให้รู้ว่าวันนี้หลานคนนี้ได้มาหาอาโจแล้วได้มาเจอหลานก็อยากไหว้ บอสโจก็บอกว่าอยากเป็นนางเอกหมอลำ ผมเชื่อเลยว่าสายเลือดเขาไม่ทิ้งกันไปไหนหรอก ความรักความเมตตาเกิดขึ้นแน่นอน ความรักครั้งนี้ผมเชื่อเลยว่าบอสเล่ากับนี่แหละอยากซอยเหลือหลานคือกันจังได้กะฮับ แม่นบ่ครับพี่น้องนี่คือความรักจนแล้วเราได้ถามตรงกลางรายการ บอกว่าอยากมาอยู่สาวหน่อยบ่หลานก็อยากมา เพิ่นก็เว้าทั้งสิให้ไอ เอฟ ซี นั่งดูอยู่ไลฟ์สดอยู่กับสิให้พ่อปันกันนะ พี่น้องลองคิดกับเบิ่งว่านี่คือสายเลือดครับพี่น้องแล้วถามกลับมาเราไม่ใช่สายเลือดเราเฮายังสิให้น้ำเพิ่นเนาะถามว่าเพิ่นเป็นสายเลือดกันเป็นยังเพิ่นสิบ่ให้เนาะแต่คือด้วยหน้าที่การงานที่ทำอยู่ ทำหน้าที่อยู่ว่าทำอะไรอยู่เขาก็เลยต้องนิ่งไว้ครับพี่น้องแต่เบิ่งแววตาเราก็บ่ธรรมดา นี่แหละครับคือบอสเล่าก็ฮู้อยู่แล้วว่า แขกหลอดเล่าก็เป็นจังซั่นว่าง่ายซะเล่าก็คือ เราในฐานะที่วันหนึ่งประสบความสำเร็จแล้วเราก็อยากจะช่วยเหลือหลานอยากให้หลานมีความสุข ทุกอย่างมีทุกอย่างทุกคนรู้ในรายการบอสก็พูดไปแล้วว่า แฟนกับ พี่ชายเพิ่นก็แยกจากกันเนาะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้หลานก็อยากซอยเหลือนั่นแหละแต่คือว่ามันก็กลางรายการเนาะครับพี่น้องเหตุการณ์ทุกอย่างก็เกิดขึ้นและอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะพูดต่อคือป้าอำนาจครับเราขึ้นฮอดร้านเราเราไปโพสต์ เฟซบุ๊กขึ้นฮอดโกดเอาเราเราว่านี่คือป้าอำนาจเป็นคนบ่เว้านะครับพี่น้อง เราบ่ค่อยเว้าแต่เรารักหลานเราแฮง หลายๆคลิปที่เสี่ยบี้ไปถ่ายเราก็ไปสังเกตเบิ่งเราก็ไปร้อยเต้นเลยเวลาหลานออกห้อง ป้าอำนาจฮักหลานหน่อยอุ๋งอิ๋งแฮงแฮงเด้อสิเว้าให้ฟัง แกเป็นบุคคลที่รักหลานแต่แกไม่ค่อยพูดแต่ถ้าป้าอำนาจได้ออกมาเว้าปานนั้นก็บ่ธรรมดานี่ล่ะความรักของป้าอำนาจเรามีต่อหลานเราบ่ธรรมดาเด้คนบ่เว้าแต่แสดงแสดง ด้วยความหัวใจด้วยความจริงใจไม่ต้องพูดมาก ทำด้วยใจอย่างเดียวนี่คือป้าอำนาจบ่ธรรมดา นี่แหละครับความสัมพันธ์ของหลานน้อยกับตระกูลนามวงศารักและเมตตาสนับสนุนจุนเจือกันไปเราในฐานะ เอฟ ซี ก็พร้อมที่จะสนับสนุนหลานหน่อยให้ปังๆตลอดไปครับสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆตลอดไปครับสวัสดีครับ